ผ่านวันวานพากเพียรครูผู้สร้าง ล้วนเส้นสายลายทางผู้สร้างสรรค์ ผูกด้วยรักทอด้วยใจสายสัมพันธ์ ครูปลูกปั้น กล่อมเกลาพราวพริ้วพราย คุณครูสมใจบวนพิรม เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง เป็นบุตรของนายประจวบ นางนิยม เพชรน้อย มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู หนึ่ง โรงเรียนบ้านทับไฮ กิ่งอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ย้ายดำรงตำแหน่งกลับภูมิลำเนาเดิม ตำแหน่งครู สอง วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้าน Banbanghin สปอ อำเภอกะเปอร์ สปจ จังหวัดระนอง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมเวลารับราชการ สามสิบหก ปี หก เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด ขั้นทวี ติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัลแห่งความภูมิใจ หนึ่ง แม่ดีเด่นสมาคมแม่บ้านและสื่อมวลชน สอง ครูดีศรีกะเปอร์
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งาน เต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ